ไม่ทันแล้วครับผม กลืนแล้วครับ ว้า เมื่อยแอแหละครับ นี่เขาเรียกว่าหายากยิ่งกว่าหาเมียครับเนาะ คือหาไส้เดือนนี่แหละ โอ้ เมื่อยแอแหละครับ ถ้าเหงื่อหำไม่ออกนี่คงไม่ได้ตังค์แล้วเนาะ นี่ครับเนาะ วันนี้เราจะรับภารกิจนี่ครับเนาะ หาของไปขายแล้วนำไปซื้อของมาแก เอา ไม่ใช่ดิ วันนี้ท่านจะได้พบกับไอ้หนุ่มเสียงแหบครับ สีแซบตลอดเวลาคือผมนี่แหละครับเนาะ โอ้ยเนาะ นี่แหละครับ วันนี้มาขุดไส้เดือนจะไปปักเบ็ด 10 หลังขาดตัวครับเนาะ แต่ไม่ยอมขาดใจอย่างที่บอก วันนี้เราจะได้จะโดนหรือเปล่า นี่แหละครับ ฝากติดตามและติดใจด้วยครับ ฝาก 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 ฝากไปซื้อแนวมาแก เอา ไม่ใช่ดิ เนาะ ฝากลุงป้าน้าอาครับเนาะ ฝากแม่ฮ้ายกดไลค์ครับเนาะ แม่มารกดแชร์ แม่ลูกอ่อนกดติดตามนะครับ ผมจะตามไปกดคืนถึงห้องเลยทีเดียวเชียว ยังไงก็ติดตามติดใจ ของเขาดีจริงๆ ครับเนาะ โอ้ย ไม่อยากจะบอกครับนี่ละ เขาบอกตัดบุหรี่มันดีต่อปอดครับเนี่ย แต่ชวนกันตลาดแล้วมาฝากเอะ มันคงดีต่อใจ แก้ว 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 ไป สวัสดีผีเลหีครับผม